บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจังหวัดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำหลักสูตร NT Network นะคะ อินเทอร์เน็ตไม่กระตุกยอดขายไม่สะดุดค่ะ จากการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่บ้านเราปกตินะคะ เราจะแบ่งการเชื่อมต่อการใช้งานอินเทอร์เน็ตออกเป็นทั้งหมด สอง ประเภทหลักๆ คือลำดับที่ หนึ่ง ก็คือการใช้งานผ่านสายแลนนะคะ การใช้งานผ่านสายแลนคือการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านสาย ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้งาน มีตัวอย่างเช่น คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ หรือคอมพิวเตอร์พกพาแบบโน้ตบุ๊กนะคะ ระยะการใช้งานสายแลนสามารถใช้งานได้สูงสุด หนึ่งร้อย เมตร และพอร์ตแลนที่ใช้งานนะคะ จะมีความเร็วตั้งแต่ หนึ่งร้อย เมก หนึ่ง จิก หรือ สิบ จิกนะคะ ซึ่งอุปกรณ์เราเตอร์ของ ที โอ ที นะคะ จะมีช่องสำหรับการเชื่อมต่อสายแลนนะคะ อยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ที่เป็นพอร์ตสีเหลืองๆ เราจะมีให้ทั้งหมดอยู่ประมาณ สี่ พอร์ตนะคะ ซึ่งการเชื่อมต่อสายแลนนะคะ เราเตอร์ของทาง เอ็น ที ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่รองรับจะอยู่ที่ หนึ่ง จิกนะคะ ถ้าเรา test speed ได้ไม่ถึง หนึ่ง จิก นั่นหมายความว่าพอร์ตแลนโน้ตบุ๊กเราเป็นพอร์ตแลนแค่ หนึ่งร้อย เมก หรือถ้าพอร์ตแลนเราเป็นรุ่นใหม่นะคะ เราจะสามารถ test speed ได้เต็ม หนึ่งพัน เมกะบิต per sec หรือ หนึ่ง จิกนะคะ การใช้งานอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ คือการใช้งานผ่าน Wi-Fi การใช้งานผ่าน Wi-Fi คือการใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้งานก็ได้แก่โทรศัพท์มือถือ แล็ปท็อป iPad Notepad ต่างๆนะคะ ซึ่งอุปกรณ์เราเตอร์ของทาง ที โอ ที นะคะ ปัจจุบันรองรับมาตรฐาน Wi-Fi เอ ซี นะคะ หรือมาตรฐาน Wi-Fi ห้า มาตรฐาน Wi-Fi ห้า เป็นอย่างไรนะคะ มาตรฐาน Wi-Fi ห้า เราจะมีการใช้งานอยู่ สอง ความถี่นะคะ คือความถี่ สองจุดสี่ จิก ซึ่งความเร็วสูงสุดที่สามารถใช้งานคือ เจ็ดสิบห้า เมก ข้อดีของเขาคือสัญญาณเขาจะไปได้ไกลค่ะ ระยะห่างจากเราเตอร์ไปถึงตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ที่เป็นมือถือเนี่ย จะไปได้ค่อนข้างไกลกว่าความถี่ ห้า จิกนะคะ ความถี่ ห้า จิก ความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้คือ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเสาสัญญาณค่ะ ถ้าเสาสัญญาณเรามีขนาด หนึ่งคูณหนึ่ง เราจะสามารถทำความเร็วสูงสุดได้แค่ สองร้อยสิบหก เมก แต่ถ้าเสาสัญญาณมือถือเราเป็นแบบ สองคูณสอง นะคะ เราจะใช้งานได้สูงสุด สี่ร้อยสามสิบสาม เมกค่ะ ซึ่งข้อดีของการใช้งาน Wi-Fi นะคะ คือ หนึ่ง ใช้งานสะดวก สอง ไม่จำกัดพื้นที่การใช้งาน เราสามารถเดินไปที่ไหนในบ้านก็ได้ เราสามารถใช้งานได้หมดนะคะ ซึ่งการใช้งานทั้งสองประเภทมีข้อดีแตกต่างกัน แล้วแต่เราจะเลือกใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ หากมีคำถามหรือข้อสงสัยในการใช้งาน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at sign N T L O E I นะคะ หรือ ไลน์ at sign N T เลยค่ะ สวัสดีค่ะ